มอเตอร์ครับ ถ้าสมมุติว่า service factor มันเป็น สอง เท่าใช่ไหมครับ ตามคู่มือการการคำนวณเนาะ มันก็จะต้องเอา สิบ คูณ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ใช้งานก็คือต้องเป็น ยี่สิบ กิโลวัตต์ นี่คือที่มาที่ไป เขาจะไม่ หนึ่งต่อหนึ่ง เพราะเพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมันเกิด shock load เกิดขึ้นของที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะทำให้มอเตอร์มัน trip load ไม่พอ นั่นคือสาเหตุที่ว่าบางครั้งที่พี่ใช้งานเครื่องจักรในโรงงานนะครับ แล้วมันเจอมอเตอร์ทิปอะส่วนใหญ่มันเกิดจากนี่แหละ บางทีเราไปคำนวณเผื่อขนาดมอเตอร์กับโหลดการใช้งานมันน้อยเกินไป มอเตอร์มันเลยทริปนะครับ ทีนี้พอเราได้ขนาดมอเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันเราก็ต้องเอาขนาดมอเตอร์ตัวนี้มาคำนวณหา เพื่อที่จะเลือกโหลดที่จะใช้งานสำหรับตัวส่งถ่ายกำลังเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราดูแอปพลิเคชันก่อน แอปพลิเคชันตัวนี้มันเหมาะกับเกียร์ คัปปิ้งสายพานหรือว่าโซ่ ถ้าเราได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาตัวนั้นนะครับ มาคำนวณหา โดยการที่เผื่อ Service Factor เหมือนกัน คำถามคือ Service Factor ที่ใช้งานนะครับ มันจะต้องใช้ที่โหลดของตัวตาม หรือโหลดของมอเตอร์ในการคำนวณ